มาดูกันว่าถ้าเราไม่กดแกะบีบสิวแล้วเนี่ยสิวเม็ดเนี้ยเนี่ย มันจะยุบเองไหมและมันจะยุบเองได้ภายในกี่วันไปดูกันเลย
เอามั้ยลองไมค์
Morning ครับ Morning ก็ตื่นเช้ามานะครับสิวขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมก็คว้ากล้องมาเลยก็จะมาทำ challenge เนี่ยการรักษาสิวโดยการที่เราไม่กดไม่แกะไม่บีบไม่ทำอะไรกับสิวเลยสักอย่างเนี่ยมาดูกันว่าสิวเม็ดเนี้ยเนี่ยเนี่ยอีกรอบนึงมันจะยุบเองได้หรือเปล่านะครับสิวว่าจริงๆมันไม่ใช่เรื่องฉุกเฉินนะคือมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ว่าเนี่ยขึ้นมาวันแรกปุ๊บเราต้องไปฉีดเอามันออกเลยหรือว่าไปกดมันเลยอะไรเงี้ยครับเพราะว่ายิ่งกดยิ่งเค้นมันเนี่ยหน้ามันจะยิ่งพังนะครับสิวเนี่ยเมื่อเรากดไปปุ๊บข้างในมันก็จะเป็นเชื้อสิวหรือว่าแบบเชื้อแบคทีเรียเนี่ยก็จะแตกบริเวณด้านข้างอาทิตย์หนึ่งหรือ สองสาม วันในอนาคตเนี่ยเออบริเวณข้างๆเนี้ยมันก็จะขึ้นสิวใหม่ขึ้นมาอ่ะมาช่วยลองสังเกตดูนะครับคุณหมอเคยบอกไหมนะครับว่าสิวเนี่ยมันขึ้นเองได้มันก็ยุบเองได้ครับสิวไหมนะครับที่ขึ้นมานะครับเป็นสิวอักเสบจับแล้วมันก็จะแบบเจ็บๆนูนๆขึ้นมานะครับแต่ว่าสิวเนี่ยนะมีหลากหลายประเภทมากเลยนะครับเช่นสิวหัวช้าง
สิวหัวขาว สิวอุดตัน สิวเสี้ยนบริเวณจมูกเป็นหลักนะครับ แล้วก็สิวหัวดำเนี่ยหลากหลายมากๆเลย
สิวอักเสบครับส่วนที่เขาเป็นกันเนี่ยเขาจะชอบไปฉีดให้มันยุบเลยนะครับซึ่งไม้เคยหน้าเป็นหลุมเพราะการฉีดสิวมาแล้วด้วยนะครับแต่ว่าการทำ challenge ครั้งนี้นะครับไม้ก็จะมีการล้างหน้าตามแนวขนปกติเลยนะครับใช้โฟมล้างหน้าปกติที่มันอ่อนต่อหน้าเราหรือว่าเราใช้แล้วหน้าไม่แพ้นะครับล้างหน้าด้วยน้ำเย็นจัดๆเลยนะตู้เย็นนะครับเอามาเทราดที่หน้าเนี่ยนะใครเนี่ยที่ยังไม่กด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพราะว่าจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดูแลตัวเองแบบง่ายๆ easy easy ง่ายๆ easy easy เลยแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องสิวเรื่องผิวต่างๆเนี่ยไม้ก็จะมาทำคอนเทนต์แนะนำบอกต่อนะครับถ้ากด subscribe แล้วไปดูกันดีกว่าว่ามันจะยุบได้ภายในกี่วันนะ
เนี่ยคือสิวอะวันที่สองอะมันก็ยังรู้สึกแบบเจ็บๆนะครับก็ยังเหมือนวันแรกของเมื่อวานอยู่นะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากเกินไปทีนี้ปัจจัยในการลดสิวของไหมเนี่ยมันต้องเกิดจากการที่เราค่อยๆตัดปัจจัยที่เราอาจจะทำให้เกิดสิวได้เช่นอาจจะเกิดจากภายในครับของไหมเนี่ยก่อนหน้านี้ไหมมีกินพวกอกไก่ปั่นผสมโยเกิร์ตอกไก่ปั่นผสมข้าวโอ๊ตที่มีพวกนมเนยอะไรอย่างงี้ใช่ปะแอบกินอาหารแบบมีชีสบ้างอะไรเงี้ยครับไมค์ก็ต้องลองลดดูเพราะจริงๆไมค์ก็ไม่รู้ว่าจริงๆสาเหตุการเกิดสิวเม็ดเนี้ยมันเกิดมาจากอะไรนะครับเพื่อนๆหลายคนนะที่เป็นสิวอะครับจริงๆอะอยากให้ลองลดนะครับบางคนอาจจะแบบใช้ครีมเยอะเกินไปหรือเปล่านอนดึกแพ้นมแพ้เนยยังไงเพื่อนๆก็ค่อยๆลดลงไปนะครับก็ สิวเม็ดนี้นะครับเห็นไหม เออมันไม่เจ็บแล้วมันเหมือนเจ็บแค่สองวันแรกนะครับ
ตอนสัมผัสตอนล้างหน้าเนี่ย ไม่มีอาการเจ็บแล้วเว้ยคือหมายความว่าถ้าเกิดสิวอักเสบอะครับเมื่อตอนล้างหน้าสัมผัสไปโดนสิวเนี่ยมันไม่เจ็บแปลว่าสิวเราเริ่มจะยุบแล้วก็เริ่มจะหายแล้ว นี่ดู จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะเห็นปะเออแล้วนอกจากมันหายเจ็บแล้วใช่ไหมครับสิวเริ่มแห้งแล้วครับนี่แค่สี่วันเองนะแต่เมื่อวานครับไม่มีถ่ายงานตอนเช้าต้องมีการแต่งหน้าด้วยรองพื้นแปดโมงถึงเที่ยงเนี่ยไม่ถ่ายงานเสร็จปุ๊บตอนเที่ยงถึงห้าโมงเย็นรถติดอีกกลับบ้านมาถึงหนึ่งทุ่มล้างหน้าคลีนหน้าครับ
นี่ เห็นปะ
สิวเม็ดใหม่ขึ้น
สิวเม็ดใหม่ขึ้น
เอออาจจะแพ้เครื่องสำอางด้วยรองพื้นจริงๆแหละเพราะฉะนั้นนะครับใครที่ต้องแต่งหน้าใช้รองพื้นใช้แป้งนะครับแนะนำให้รีบกลับบ้านแล้วรีบคลีนหน้าออกทันทีนะครับไม่งั้นอาจจะเกิดเป็นสิวได้วันนี้ก็เป็นวันที่ห้าแล้วนะครับก็ให้ดูนี่สิวจะชัดเลย นี่ก็ตอนสัมผัสต่อล้างหน้าครับไม่เจ็บและไม่มีนูนๆขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็สิวแห้งแล้วงั้นแปลว่าห้าวันของไม้เนี่ยสิวอักเสบก็ดีขึ้นโดยที่เราเนี่ยไม่ไปกดไม่ไปแต้มสิวหรือว่าไม่ยุ่งอะไรกับสิวเลยครับแปลว่าสิวมันขึ้นเองได้ก็ยุบเองได้เหมือนกัน happy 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 แต่ว่าสิวอะครับก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะว่าแต่ละคนเนี่ยจะระยะเวลาแตกต่างกันหรือเปล่านะแล้วการไม่กดสิวเนี่ยมันดียังไงอ่าอย่างแรกเนี่ยประหยัดเงินสิ่งนี้ไม่ชอบมากไม่ต้องเสียเงินในการกดสิวไม่ต้องเสียเงินในการเข้าไปฉีดสิวนะครับสองไม่ต้องเสียเงินซื้อยาแต้มสิวคือยาแต้มสิวอะครับคุณหมอเคยบอกว่า ยิ่งใช้ยาแต้มสิวเนี่ยสิวมันจะยิ่งแดงแล้วก็เห็นชัดสามนะครับเรื่องรอยสิวนะครับคือ
นี่ดู รอยสิว
ทิ้งรอยไว้น้อยมากอ่ะลองสังเกตดูนะครับถ้าเกิดเราไปแกะไปเค้นมันเนี่ยมันมีหนองออกมันมีเลือดออกมันแปลว่าเราเนี่ยเป็นแผลนะเป็นรอยแผลเป็นอะซึ่งรอยแผลเป็นอ่ะมันจะหายได้ยากมากมันจะหายได้ยากมาก แต่เนี่ยเราไม่ยุ่งกับมันเลยอ่ะสิวขึ้นเองยุบเองมันทิ้งรอยไว้น้อยมากครับเราคิดว่าประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์เนี่ยมันก็จะเริ่มจางลงไปแหละนะเพราะฉะนั้นไม้ขอยืนยันว่าการที่เรามีสิวแล้วเราไม่กดสิวเนี่ยถือว่าดีมากเลย ดีใจดีใจอยู่คนเดียวอะไรอย่างงี้นะอ่ะก็เพื่อนๆทุกคนนะครับอย่าไปกดสิวมันนะสิวขึ้นเองก็ยุบเองได้นะครับยังไงก็รักษาสิวอย่างถูกวิธีกันนะครับอืมแล้วใครที่ยังไม่กด subscribe ช่องไม้นะครับอย่าลืมกด subscribe แล้วก็ต้องกดกดกดสั่นกระดิ่งด้วยเพราะว่าจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ครั้งต่อไปนะครับแล้วเราจะดูดีแล้วก็ดูแลตัวเองไปพร้อมๆกับไม้กันนะครับหรือใครนะครับมีอะไรอยากจะปรึกษาในเก้าหมวดกินดื่มดูเล่นเที่ยวทาล้างสวมนอนก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับกด subscribe ด้วยนะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในเอามั้ยลองไมค์ บ๊ายบายอย่ากดสิวนะเนี่ยดีขึ้นมากเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม